<laughs> เยี่ยม วันนี้ทำทรงผมอะไรเนี่ย
ทรงผม ของยายนุชทรงผมอะไรนะ ทรงแกะอะไรมันมีเปียอยู่ตรงนี้
เปียด้วย ผมเปียด้วย
เปียแกะ
มัดผมกินข้าวไปด้วย เดี๋ยวไม่ทันรถ
มาผมบ่เพิ่ง
<laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาใส่รองเท้า
ข้าวคำเล็กๆ อ่ะ
กินข้าวด้วย
ข้าวกับอะไร กรุ
เตรียมตัวแต่เช้า อาหารเช้า อันนี้เตรียมตัวใส่รองเท้า
อิ่มแล้ว
แต่กุ้งเล่น
อิ่มแล้ว
กินกี่คำล่ะ กินข้าวอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะ
เอากุ้งเฉยๆ ไม่มีข้าวแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วก็ไปกินน้ำสิคะ
มันยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ไก่วิ่งไล่กัน
ตื่นแต่เช้ามากเลยใช่ไหม ตอนนี้เวลารถมารับ 6 โมงครึ่ง ตื่น 6 โมง
กว่า
6 โมงกว่า แต่งอาบน้ำ แต่งตัว กว่าจะเสร็จ กว่าจะได้ไป กินข้าวกี่คำอ่ะ สามคำ <laughs> พร้อมแล้ว อีกหน่อยก็รถก็มา เตรียมตัวออกไปรอรถ นี่ สะพายกระเป๋า เตรียมตัว <coughs> มันได้ไหมน่ะ มันยาวเกินไหมกระเป๋า ยาวไหม อันนี้ใกล้ 6 โมงแล้วยัง 6 โมงครึ่งแล้วยัง
ไม่รู้
ไม่รู้ เตรียมตัวเดิน
นี่ไมโฟน รัดคอมากเลย
ออกเดินทางเดี๋ยวรถมาแล้ว เอ้ย น่า เตรียมตัวรอรถค่ะ
ไปนั่งรอก่อนนะ
อยู่นี้มันเปื้อนไหม เปื้อนไหมคะ น่ารถมาแล้ว รถมาแล้ว
เลยไปจอดบ้านเขาแป๊บนึงครับเดี๋ยวรถจะมา
ไปเดินเลยรถมาแล้ว
สี่ตั๊กแตใครไม่รู้
<laughs>
โอ
มีเพื่อนด้วยเห็นไหม
้
เดินค่ะ เดินรอรถ
เอาวันนี้ขึ้นทีดิ
ยืนรอหยุดรอตรงนั้นแหละ ไม่ทันแล้วนะเห็นไหมรถมาแล้ว
โอ้เรามีแต่สาวๆเลยสี่คนอ่ะ มีแต่สาวๆหมดเลย
มารถมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ
นี่ลงไหม
ลงลงลง เอาบ๊ายบายนะคะ ลงที่ตลาด
หวานกินเลย